ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระครูวิธานกิจสุนทร หรือหลวงปู่ศรี อภิระโส อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านขอนแก่น หมู่ 2 ตำบลนาอุดม อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร พระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่ชาวมุกดาหารและจังหวัดใกล้เคียงให้ความเลื่อมใสศรัทธา ท่านเป็นศิษย์สืบสายธรรมหลวงปู่ฟั่นอาจาโร แม่ทัพธรรมภาคอีสาน หลวงปู่สิมพุทธาจาโร อีกทั้งยังเคยเดินธุดงค์ร่วมกับหลวงปู่ร่า วัดบรรพตคีรี จังหวัดมุกดาหาร ท่านเกิดในสกุล ดีดวงพันธ์ เมื่อวันศุกร์ที่ 8 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2459 ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือนอ้ายปีมะโรง โยมมารดาชื่อนางบุญ ในวัยเยาว์หลังจบการศึกษาชั้นป.4 ช่วยเหลือครอบครัวทำนา และได้มีโอกาสติดตามบุพการีเข้าวัดทำบุญบ่อยครั้ง ขนาดมีอายุ 11 ขวบ ขออนุญาตมารดาบวชเป็นสามเณรที่วัดบ้านเกิด ปีพุทธศักราช 2488 อายุ 29 ปี เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดป่าศิลาวิเวก อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร มีหลวงปู่คำเป็นพระอุปัชฌาย์ อยู่จำพรรษากับพระอุปัชฌาย์ฝึกวิปัสสนากรรมฐาน ก่อนจะเดินทางธุดงค์ข้ามแม่น้ำโขง ไปร่ำเรียนพุทธาคมกับสำเร็จลุนบรมครูผู้วิเศษแห่งนครจำปาสักที่วัดพระบาทโพ้น ฉันฝั่งสปป.ลาว และพระครูขี้หอม หรือเจ้าหลวงราชครูเสม็ก พระเถระชื่อดังฝั่งลาว ผู้เคยนำพาคณะญาติโยมมาบูรณะองค์พระธาตุพนม ร่ำเรียนนานหลายปีจนช่ำชอง รั้งธุดงค์นานหลายปีจึงเดินทางกลับสู่วัดศรีลาวิเวก อำเภอเมืองได้ระยะหนึ่ง ต่อมาญาติโยมอาราธนานิมนต์มาเป็นเจ้าวาดวัดบ้านขอนแก่นจวบจนปัจจุบัน งานด้านสาธารณูปการในห้วงจำพรรษาอยู่ที่วัดได้พัฒนาเสนาสนะด้วยเป็นช่างไม้มาก่อน ได้นำพาญาติโยมก่อสร้างศาลาการประเรียนไม้สองชั้น ด้วยหลวงปู่เป็นผู้เห็นชอบ สันโดษเก็บตัวเงียบ และมีความเป็นอยู่อย่างสมถะเรียบง่าย ท่านจะใช้ใต้ถุนศาลาการประเรียนเป็นกุฏิจำพรรษา กระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช 2561 หลวงปู่ ลูกศิษย์และญาติโยมก่อสร้างอุโบสถหลังใหม่เพื่อไว้ประกอบสังฆกรรมของสงฆ์สิ้นงบประมาณไป 3 ล้านกว่าบาท นอกจากนี้ยังสร้างเจดีย์สูงประมาณ 12 เมตร ใช้งบประมาณการสร้าง 1 ล้านบาท ไว้เป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อรวบรวมเครื่องอัฐบริขารของท่าน ลำดับสมณศักดิ์เมื่อวันที่ 23 มกราคม ปีพุทธศักราช 2541 ได้รับแต่งตั้งเป็นพระอธิการศรี ปีพุทธศักราช 2546 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรในราชทินนามที่พระครูวิธานกิจสุนทร เมื่อวันที่ 26 กันยายน ปีพุทธศักราช 2562 หลวงปู่ศรีมีอาการอาพาธเนื่องจากชราภาพมาก ลูกศิษย์จึงนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลมุกดาหารนานกว่า 20 วัน วันที่ 17 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2562 ท่านมีอาการเหนื่อยหอบ จึงนำตัวส่งโรงพยาบาลมุกดาหาร ช่วงเวลากลางดึกอีกรอบ แต่อาการไม่ดีขึ้น จึงนำตัวกลับมาที่กุฏิวัด กระทั่งเมื่อเวลา 3:09 น.วันที่ 19 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2562 ท่านละสังขารอย่างสงบที่กุฏิ ท่ามกลางความเศร้าสลดของคณะศิษย์และญาติโยม สิริอายุ 103 ปี พรรษา 66
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่